บ้านน้อยแสนสุข
คนมีความสุขอะตื่นมาก็แบบเจอธรรมชาติเลย
เนาะ ไม่ต้องใหญ่มากแค่นี้ก็ได้ ดีจัง ได้ได้ได้ดอยนี้ก็ได้นี่นี่ เบียร์เถียงไม่ออกเลยกันไหม
อืม
ไม่เป็นหัวเราะแห้งๆแล้ว
ผมขออนุญาตเอากระเป๋าข้างหลังด้วยนะครับ เนี่ยครับเราอยู่คาเฟ่แห่งหนึ่งในเชียงรายนะ ซึ่งเป็นความลับ
เอาไปทำอะไรครับ โน้ตบุ๊กเหรอ
ใช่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 
เออตัดต่อด้วยไม่เป็นไร จะได้งานนะ ทำงานจะเสร็จแล้วนะ
เอาตรงๆถ้าถามผมนะผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเพราะว่าพี่บิ๊กเป็นเจ้าถิ่นนะแล้วก็พาผมมาซึ่งผมก็แบบ แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> แต่ก็นะครับเดี๋ยวเราเข้าคาเฟ่ ถ้าผมค่อนข้างเปื้อนนะก็เดี๋ยวเขาเรียกว่าทำความสะอาดก่อน ชื่อร้านน่าจะนี่หรือเปล่า เอาไม่ใช่นี่มันเทศกาล ชื่อร้านน่าจะอันนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เขาเรียกว่าสถานที่ อันสงบเสงี่ยมอยู่ในป่าในเขา ขออนุญาตหน่อยฮะ ชุบชุบชุบ โอเค แค่นี้นะครับ เราได้ Wi-Fi มาละ Wi-Fi รหัสคือแปดแปดตัวนะครับ นี่ผมสั่งชูครีมมาแล้วก็จะมี อ่าผมสั่ง caramel milk นะครับแล้วก็พี่เบียร์สั่ง fish milk ก็นะครับบรรยากาศ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตัดวิดีโอแล้วก็ ทำอะไรนิดหน่อยครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับเชียงใหม่กันใน เย็นวันนี้นะครับสี่โมงเย็น
เนี่ย
โอ้ยบขสแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่จำรหัสได้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ ทำไม่ช้านะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศก่อนนะครับอันนี้ โอเคก็ถึงผมจะกินชูครีมหมดแล้วก็ตามผมก็เหลืออีกนิดนึงผมจะบอกว่าชูครีมอ่ะอร่อยมาก ถ้ามาเราต้องสั่งกินนะผมว่าอาจจะ สั่งซื้ออีกชิ้นหนึ่งเพราะว่าผมผมกินแล้วผมชอบชูครีมมากเลย มันต่างจากเขาเรียกว่าอะไรอะเอแคร์มันอันเนี้ยคือมันต่างจากเอแคร์จริงๆอ่ะคือแบบ กินที่อื่นแม่งชูครีมแม่งเหมือนเอแคร์แต่ว่านี่คือชูครีมคือชูครีมอะ อร่อยครับ อร่อยมากครับ ขออนุญาตไปทำงานต่อไป ขอโทษครับขอโทษครับ โอเคตอนนี้เราเขาเรียกว่ากินข้าวเสร็จเอ้ยไม่ใช่กินข้าว นั่งคาเฟ่เสร็จแล้วครับแล้วผมอ่ะต้องรีบไปเขาเรียกว่าขนส่งครับเพื่อกลับเชียงใหม่เพราะไม่งั้นจะไม่มีเที่ยวนะ ก็นี่เดี๋ยวกลับกันเลยไป เชฟนี่ บ๊ายบายครับ
ของละครยังไม่จบครับเหลืออีกประมาณ สามสี่ ชั่วโมง
ผมต้องนั่งถึงบ้านสองทุ่มอ่ะสองทุ่มกว่า ไม่รู้ว่าจะมีคนมารับหรือเปล่า ใครอยากมารับ comment ไว้ใต้คลิป นี่ นี่ นี่
โอ้โหเมื่อไหร่จะลงคลิปครับคุณนี้
อันนี้น่าจะ vlog หก vlog เจ็ดอะคลิปแรกก็ไม่ได้ลง
ทริปเชียงรายจบลงแล้ว yes
ขอบคุณครับพี่บิ๊ก
เจอกันครับผมรอบหน้าหน้าหนาวที่ดอยแม่สลองกับพวกเราครับ
สวัสดีครับพี่เบียร์
See you
ผมจะคิดถึงพวกพี่
เจอกันนะครับผม
ครับผม
ครับผม
บ๊ายบายครับ ตอนนี้กำลังรอรถบัสเข้าเทียบชานชาลาครับ ได้ชานชาลาที่สิบสอง แต่ว่าเรารอชานชาลาที่สิบเอ็ด ยังมีมาตรการป้องกันโควิดนะครับก็คือ นั่งที่เว้นที่ กินบัสไปแล้ว ยังไม่ถึงเวลาของเที่ยวเชียงใหม่นะครับก็เดี๋ยวถึงแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ
ฮัลโหล กินข้าวยัง โอเค พูดหนังสือเนี่ย ไปของเรา ฮะ โอเค โอเคโอเค
อยู่ อ๋อมี จริงเหรอ ใช่ไหมต้องสะพายกระเป๋าเฮ้ยนั่นไงใช่ไหม เออนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ฝ้ายกำลังเลี้ยวใช่ป่ะ เออตรงนั้นแหละคันนั้นแหละคันนั้นแหละ โอเคโอเค เป็นเอ่อเขาเรียกว่า content creator นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถนะ ก็กลับมาถึงบ้านสักทีนะครับในที่สุด ข้ามถนนก็ต้องดูด้วยข้ามสุ่มสี่สุ่มห้าก็โดนรถชน ไม่เหมือนมีคนตะโกนเรียกชื่อเลย ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ สวัสดีครับ โอ้
สนุกไหมลูก
อันนี้คือพี่ฝ้ายนะครับ เหนื่อย พี่บิ๊กพาไปเที่ยวเขาเรียกว่าไอ้ วัดที่เชียงรายอ่ะ
อ๋อ วัดไอ้ขาวๆอะไรนะ
เออไม่ได้ไปวัดร่องขุ่นไปวัดอันหนึ่งที่เป็นแบบสีน้ำเงินอ่ะ
อ๋อ
วัดเสือ เสืออะไรสักอย่างอ่ะเสียงเหมือนโคตรสวยเลยแล้วก็พาไป อีกที่หนึ่งเป็นวัดอะไรไม่รู้ชื่อเรียกเขายากเลย จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่า ไป แบบวิหารเก้าชั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
เจ้าแม่กวนอิมมียี่สิบหกชั้นอ่ะในตัวเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
โอเคก็เบื้องต้นนะครับ ทริปนี้นะครับก็ จบลงไปแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็น vlog หกไม่ก็เจ็ดนะถ้าผมตัด เสร็จแล้วก็ ฝากติดตามด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะทำต่อหรือ ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็อย่าลืม นั่นแหละครับ <laughs> กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแค่นั้นเอง ก็ ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะครับตอนนี้น่าจะประมาณ ตอนนี้นะครับก็ประมาณทุ่มห้าทุ่ม ตอนนี้นะครับก็ประมาณห้าทุ่ม ยี่สิบหกนาทีนะครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มยี่สิบหกนาทีนะครับ ค่อนข้างเหนื่อยกับการเดินทางนะครับขออนุญาตไปพักผ่อนก่อน ก็ขอจบคลิปไปงงๆแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝันดี บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย